คนเคยชั่วแต่กลับตัวเป็นคนดี พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร ในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยพลาด ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด แม้แต่ผู้ที่ในวันนี้เราเรียกว่าคนดี ครั้งหนึ่งก็อาจเคยหลงทาง เคยประมาทในชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้คนดีแตกต่างจากคนชั่วไม่ใช่ เพราะไม่เคยพลาด แต่เพราะเขารู้จักกลับตัว รู้จักหยุด และเริ่มต้นใหม่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทข้อที่ หนึ่งเจ็ดสาม ว่า โยจะบุพเพปมัชชิตวา ปัจจาโสไม่ปมัชชิติ โสอิมังโลกังปภาสิติ อัปพามุตโต วัจจันทิมา แปลว่า ผู้ใดเคยประมาทมาก่อน ภายหลังไม่ประมาท ผู้นั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างได้ ดุจดังดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอก คำสอนนี้งดงามและลึกซึ้ง พระองค์ไม่ได้ตรัสเพื่อให้เราท้อแท้กับอดีต แต่ตรัสเพื่อให้เรารู้ว่า อดีตไม่อาจเปลี่ยนได้ แต่ปัจจุบันยังแก้ไขได้เสมอ แม้คนเคยชั่ว ถ้าเห็นผิดเป็นผิด รู้สึกละอาย และตั้งใจกลับใจจริงๆ พระองค์ทรงสรรเสริญคนเช่นนั้นว่า เป็นผู้มีปัญญา เหมือนกับดวงจันทร์ที่แม้จะเคยถูกเมฆบดบัง แต่เมื่อพ้นจากเมฆก็ยังส่องแสงได้งดงามอีกครั้ง หัวใจคนก็เช่นกัน แม้เคยขุ่นมัวด้วยความชั่ว ความหลง แต่เมื่อชำระใจด้วยศีล ด้วยสติ ด้วยปัญญา ใจนั้นย่อมกลับมาสว่างได้เสมอ เราจะเห็นตัวอย่างนี้มากมายในพระไตรปิฎก องคุลีมาน ผู้เคยฆ่าคนนับร้อย เพราะถูกหลอกด้วยความหลงผิด แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า คำเพียงไม่กี่คำว่า เราหยุดแล้ว ท่านสิยังไม่หยุด ทำให้เขาตื่นขึ้นจากความมืด กลับใจ บวชในพระธรรม และบรรลุพระอรหันต์ ใครจะคิดว่าฆาตกรจะกลายเป็นพระอรหันต์ได้ แต่พระพุทธเจ้าส่องชี้ให้เห็นว่า ธรรมะไม่ปิดกั้นใคร ผู้ใดสำนึกได้ ผู้นั้นมีสิทธิ์เข้าถึงความหลุดพ้น พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า การกลับตัวไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต เพราะการชนะใจตนเอง คือชัยชนะที่พระองค์ตรัสว่า ประเสริฐกว่าชนะศัตรูหมื่นพันในสนามรบ คนจำนวนมากเมื่อทำผิดแล้ว มักจมอยู่กับความรู้สึกผิด คิดว่า